เพราะเราได้ปฏิบัติตนบำเพ็ญตนดังที่สอนมาแล้วนี่แหละ สร้างคุณงามความดีตั้งแต่วันอุปสมบท บำเพ็ญพรตพรหมจรรย์ตลอดมา เป็นที่พอใจในศีลในสมาธิในปัญญา ทุกขั้นทุกภูมิ เต็มหัวใจทุกอย่าง ศีลก็เต็มหัวใจอบอุ่นในความมีศีลของตน สมาธิก็ได้บำเพ็ญเต็มสติกำลังความสามารถเต็มหัวใจเช่นเดียวกัน ปัญญาก็ได้พิจารณาเต็มกำลังความสามารถละกิเลสได้เป็นลำดับลำดาด้วยอำนาจของปัญญา ก็มีเต็มหัวใจของเราก้าวขึ้นสู่มหาสติมหาปัญญา เป็นเครื่องสังหารกิเลสประเภทละเอียดละเอียดก็มีเต็มหัวใจของเราด้วยการบำเพ็ญไม่หยุดไม่ถอยตลอดมา สุดท้ายก็ ถึงจุดหมายปลายทาง แห่งความเกิดแก่เจ็บตายไปสิ้นสุดยุติกันที่กิเลส ที่ครองหัวใจมีอวิชชาเป็นสำคัญได้พังลงจากใจ เผาศพกิเลสด้วยตปธรรมคือมหาสติมหาปัญญาเรียบร้อยแล้ว ถึงขั้นเต็มภูมิแห่งจิตจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิต เรื่องมรรคผลนิพพาน เราไม่ทูลถามพระพุทธเจ้าแม้ประทับอยู่ข้างหน้านี้ เราก็ไม่ทูลถามพระองค์นี่ก็เข้ากันได้กับที่ว่าถ้ามีสองแล้วเป็นคู่แข่งกัน ต้องเอามาเทียบเคียงกันว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดี นี่ถ้าความบริสุทธิ์เป็นสอง นิพพานเป็นสองแล้วก็จะต้องทูลถามพระพุทธเจ้า ว่านิพพานของข้าพระองค์นี้เหมือนนิพพานของพระองค์ไหม ความหลุดพ้นของข้าพระองค์ นี่เหมือนของพระองค์ไหม อย่างนี้ เราจะต้องได้ทูลถามท่านอย่างนั้นเพราะมีสองอย่าง แต่เมื่อได้เข้าถึงธรรมอันเอก เช่นเดียวกันแล้วจะถาม ทูลถามพระพุทธเจ้าหาอะไร เพราะเป็นของอันเดียวกันรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันหลุดพ้นอย่างเดียวกัน จึงไม่จำเป็นต้องถามกัน นี่ท่านเรียกว่าสันทิฏฐิโก ขั้นสุดยอดแห่งธรรม เพราะแปลคำว่าสันทิฏฐิโกแปลว่าเห็นด้วยตัวเอง พระพุทธเจ้าสอนมาบอกแนวทางมาบอกแนวทางมาเพื่อให้รู้ให้เห็นด้วยตัวเอง เริ่มต้นตั้งแต่สมาธิขึ้นมา ก็ให้รู้ในตัวเองปัญญาขั้นใดก็ให้รู้ในตัวเองเป็นลำดับมา จนกระทั่งปัญญาขั้นละเอียดสุดยอดถึงมหาสติปัญญาก็ให้รู้ด้วยตัวเอง ปัญญาเหล่านี้สังหารกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจหลุดพ้นแล้ว เป็นธรรมอัศจรรย์ใจอัศจรรย์ใจกับธรรมเป็นเดียวกันแล้วก็เป็นสันทิฏฐิโกขั้นสุดยอด ไม่ทูลถามพระพุทธเจ้า ทูลถามหาอะไรของอันเดียวกันนั่น นี่ละเรียกว่าถ้าสองอย่างแล้วต้อง เอามาเทียบมาเคียงกัน เช่นความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้ากับความบริสุทธิ์ของสาวกนั้นต่างกันก็ต้องเอามาเทียบเคียงกัน นี่ความบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า กับของพระอรหันต์นั้นเป็นอันเดียวกันนาติเสยโยวปาปิโย ไม่มีความยิ่งหย่อนต่างกันแม้เม็ดหินเม็ดทรายเลยเป็นของอันเดียวกัน บรรดาท่านผู้ตรัสรู้ธรรมแล้ว จึงไม่ต้องถามกันแม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ข้างหน้าก็ไม่ทูลถามพระองค์เพราะถึงจุดอันเดียวกันแล้วทูลถามกันหาอะไร นี่การบำเพ็ญธรรม ในวงศาสนา ศาสนาจึงพูดได้เต็มปากว่าคือตลาดแห่งมรรคผลนิพพาน ศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นแบบแปลนแผนผังชี้แนวทางบอกทางเดินของผู้หลุด ศึกษาเราเรียนจดจำและได้ยินได้ฟังมาแล้วให้ดำเนินตนตามที่ได้จดได้จำมาเป็นภาคปฏิบัติ เราจะเป็นเห็นรูปร่างแห่งธรรมขึ้นในใจของเรา รูปร่างแห่งศีลก็เป็นศีลที่บริสุทธิ์ประจักษ์แล้วด้วยการปฏิบัติสังวรสังรวมในศีลของตน ก็มีความภาคภูมิใจ เจริญสมาธิปรากฏขึ้นขั้นใดภูมิใดเป็นภาคปฏิบัติ เหมือนเขาปลูกบ้านสร้างเรือนก็ปรากฏเป็นรูปเป็นร่างของบ้านของเรือนขึ้นเป็นลำดับ จนกระทั่งถึงปัญญาปัญญาขั้นใดก็เป็นสันทิฏฐิโกสันทิฏฐิโกที่ท่านเรียกว่าปฏิเวทปฏิเวท รู้แจ้งเห็นชัดขึ้นภายในใจของตน ว่า ปัญญาขั้นใดภูมิใดได้ประจักษ์ใจของตนแล้วจนกระทั่งถึง สังหารกิเลสให้ สิ้นซากลงไปจากใจไม่มีสิ่งใดเหลือแล้วเรียกว่าสร้างมรรคผลนิพพาน เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถึงมรรคผลนิพพานอย่างเต็มหัวใจเหมือนเขาสร้างบ้านสร้างเรือน ได้เรียบร้อยแล้วเป็นบ้านเรือนทั้งหลังเต็มหลังสมบูรณ์แบบ นี่มรรคผลนิพพานก็สมบูรณ์แบบแก่ผู้ปฏิบัติเริ่มต้นตั้งแต่รักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา สมาธิปัญญาเป็นขั้นขั้นเหมือนสร้าง บ้านสร้างเรือนขึ้นเป็นลำดับลำดับจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายก็เป็นบ้านเรือนอันสมบูรณ์ นี่ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติหลุดพ้นเรียกว่าสร้างมรรคผลนิพพานขึ้นภายในตัวของตน เป็นลำดับจนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายเรียกว่าวุจิตังพรหมจริยัง การประพฤติพรหมจรรย์เพื่อหลุดพ้นนั้นได้สิ้นสุดลงไปแล้ว งาน ที่ควรทำคือการชำระกิเลสเพื่อหลุดพ้นได้ทำมาเรียบร้อยแล้ว งานอื่นที่จะยิ่งกว่านี้ไปอีกไม่มี ยุติกันลงเวลาในเวลาที่กิเลสขาดสะบั้นลงจากใจเป็นพุทโธเต็มดวงเหมือนกันกับพระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลายเรียกว่าเป็นอันเดียวกัน นี่แหละศาสนาของพระพุทธเจ้า ไม่มีการสถานที่เวลาเป็นอากาลิโก ไม่มีสถานที่เวลาเข้าไปเกาะเกี่ยวไปทำลายได้เลย เช่นเดียวกับกิเลสก็เป็นอากาลิโกเหมือนกัน ทำให้เกิดกิเลสเมื่อไรเกิดได้ทั้งนั้น ทำให้เกิดธรรมเมื่อไรเกิดได้ทั้งนั้นนี่เป็นภาคปฏิบัติ ของพวกเราทั้งหลายที่นับถือพระพุทธศาสนา ให้มีภาคปฏิบัติติดแนบกันไป อย่ามีแต่ความจดจำเรียนตามตำรับตำรา มา มากน้อยเพียงไรนั่นคือแบบแปลนแผนผังของศาสนา ไม่ใช่มรรคผลนิพพาน แม้จะกล่าวถึงสมาธิถึงปัญญาถึงมรรคผลนิพพานก็กล่าวถึงชื่อถึงนามของ มรรคผลนิพพานเท่านั้นยังไม่เป็นมรรคผลนิพพานจากความจำนั้น ต้องนำความจำนั้นเข้ามาเป็นแบบเหมือนแบบแปลนแผนผัง แล้วกางออกปฏิบัติดูการปฏิบัติอย่างนี้ผิดกับธรรมข้อใดถูกกับธรรมข้อใดซึ่งเป็นแปลน ของมรรคผลนิพพาน แยกส่วนแบ่งส่วนปฏิบัติให้กลมกลืนกับศาสนธรรมตามที่เราได้เรียนจดจำมาแล้วก็ เป็นมรรคเป็นผลขึ้นภายในหัวใจของเรา นี่เรียกว่าศาสนา เต็มเม็ดเต็มหน่วยเรื่อยมาอย่างนี้ แต่เมื่อข้อเป็นข้อเทียบเคียงแล้วก็ ศาสนา เทียบกับบึง หลวง ที่เต็มไปด้วยน้ำคือมรรคผลนิพพาน เต็มอยู่ในบึงในหนองนั้นแหละ แต่ที่มองไม่เห็นก็เพราะ จอกแหนมันปกคลุมหุ้มห่อน้ำเต็มบึงนั้นไว้หมด มองลงไปเห็นตั้งแต่แหนแต่จอก ครอบน้ำที่เต็มบึงเต็มบ่อใสสะอาดปราศจากมลทินในไว้อย่างมิด มองไม่เห็นน้ำเลย แล้วก็มากิเลสก็หลอกอีกทีหนึ่งว่า มรรคผลนิพพานไม่มี นั่นแหละกิเลสคือจอกคือแหนมันปิดบังเอาไว้ แล้วมันก็มาประกาศว่ามรรคผลนิพพานไม่มีส่วนที่จะว่า มรรคผลนิพพานไม่มีมรรค จอกแหนคือกิเลสนี้มันปิดบังเอาไว้มันไม่บอกจึงเรียกว่ามันหลอกลวงสัตว์โลกนั่นแหละ เราผู้ปฏิบัติก็ให้ลื้อจอกลื้อแหนที่ปกคลุมหุ้มห่อ บึงใหญ่ๆที่เต็มไปด้วยน้ำแห่งมรรคผลนิพพานนั้นออกเป็นลำดับลำดา เมื่อลื้อจอกลื้อแหนออกมากน้อย น้ำจะค่อยปรากฏขึ้นมาให้ดื่ม มีรสชาติประการใดจะทราบเป็นลำดับลำดาไป แล้วพยายามลื้อถอนจอกแหนนั้นออกเป็นลำดับลำดาด้วยความภาคเพียรของเรา ด้วยการชำระจิตใจ กิเลสคือจอกคือแหนมันปกคลุมจิตใจซึ่งเต็มไปด้วยมรรคด้วยผลอยู่ภายในใจของเราทุกทุกรายนั่นแหละ จึงต้องได้ สอนวิธีชำระสะสางมัน เช่นคนตระหนี่นี่ก็คือจอกแหนปกคลุมอย่างมิด ไม่มองเห็นความเสียสละการทำบุญให้ทานได้เลย ก็ให้พยายามลื้อจอกลื้อแหนคือความตระหนี่นี้ออก ถ้าไม่ได้มากก็ให้แบ่งสรรปันส่วนกัน เรามีเงินสมมุติว่ามีเงิน1 บาท เราแบ่งให้ทานเสียที่แรกไม่ได้มากได้แค่3 จิปตางก็เอาอย่าให้กิเลสมันกลืนเอาหมดทั้งบาท นี่เรียกว่าแบ่ง เรียกว่า เลิกจอกเลิกแหน ออกจาก บึงใหญ่ คือใจของเราที่เต็มไปด้วยมรรคผลนิพพานนี้เป็นลำดับลำดา หรือจอกหรือแหนออกเรื่อยๆทำบุญให้ทานอยู่เรื่อยๆเรียกว่ารื้อจอกรื้อแหนคือความตระหนี่ซึ่งเป็นเหมือนจอกเหมือนแหนออกเรื่อยๆต่อไปก็ เราจะมองเห็นน้ำความรื่นเริงความดีอกดีใจในการให้ทานของเรา เรามีแก่ใจสละให้ทานเรื่อยๆก็เท่ากับ เอาจอกเอาแหน ที่ปิดบังหัวใจเราไว้ นั้นออกไปโดยลำดับทีนี้การดำเนินทางคุณงามความดีของเราก็สะดวกขึ้นยิ่งขึ้น